หญิงสาวนางหนึ่งหลังจากแต่งงานไปแล้ว ยามที่เธอเห็นใครมีบ้านหลังใหญ่โต มีรถหรูขับ เธอมักจะกล่าวโทษ และเสียใจที่ตนเองช่างไม่มีวาสนาเทียบใครเขาได้ ในวันหยุดครั้งหนึ่ง เธอไปเยี่ยมแม่ที่บ้าน เธอระบายความขุ่นเคืองที่อัดอั้นอยู่ในใจให้แม่ฟัง แม่ของเธอได้แต่รับฟังและก็ยิ้มไม่พูดอะไร เมื่อถึงเวลากินข้าว แม่ของเธอก็เปิดตู้หยิบชามข้าวออกมาหลายใบ มีทั้งชามเซรามิก ชามสแตนเลส และชามกังใส นางเอ่ยกับลูกสาวว่า ลูกจ๋ารีบเอาชามไปใส่ข้าวเร็ว คนในบ้านมีสี่คน เธอเลือกชามข้าวที่สวยที่สุดไปสี่ใบ เหลืออีกสี่ใบที่เธอไม่เลือก รอลูกสาวตักข้าวใส่ชามเสร็จแล้ว นางจึงชี้มือไปที่ชามทั้งสี่ใบที่ไม่ถูกเลือก แล้วพูดว่า ลูกจ๋าลูกเห็นอะไรหรือเปล่า ชามที่ถูกเลือกไปใส่ข้าวนั้นมีแต่ใบสวยๆทั้งนั้น แต่ใบอื่นๆแม้จะใส่ข้าวได้เหมือนกัน ลูกกลับไม่ยอมใช้มัน ปล่อยมันไว้ไม่เห็นมันอยู่ในสายตา นี่เป็นเรื่องปกติ ใครๆก็อยากได้ชามที่สวยๆมาใส่ข้าวกันทั้งนั้น เธอรู้สึกว่าวันนี้แม่พูดมากเป็นพิเศษ แต่ก็ตั้งใจฟังในสิ่งที่แม่พูด ลูกรู้ไหม นี่คือที่มาของความคับแค้นใจในวาสนาของลูก เวลาเรากินข้าว เราต้องการข้าวไม่ใช่ชามที่สวยหรือไม่สวย แท้ที่จริงการแต่งงานก็เหมือนกับชามที่เรานำมาใส่ข้าว สวยหรือไม่สวยมันก็แค่รูปลักษณ์เปลือกนอก มีเพียงความรักที่เป็นข้าวที่อยู่ในชาม ข้าวหอมหรือไม่หอมไม่เกี่ยวกับชาม ดังนั้นต่อให้ชามที่ลูกถืออยู่เป็นชามสังกะสี หากในชามนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ขอเพียงลูกไม่ใส่ใจกับชามใบนั้น ลูกก็จะรู้ว่าลูกมีวาสนาเพียงใด วันที่ฟังแม่พูดเธอไม่ได้เข้าใจในทันที ยังรู้สึกงงๆกับหลักปรัชญาของแม่เสียด้วยซ้ำ จนมาวันหนึ่ง วันที่เธอป่วยหนักด้วยโรคร้ายแรง สามีของเธอลาออกจากงานเพื่อมาดูแลเธอ จนถึงขั้นขายบ้านขายช่อง เพื่อทำการรักษาภรรยาอันเป็นที่รัก และสิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกซาบซึ้งและสะเทือนใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อโรคร้ายค่อยๆทุเลาลง ในสวนสาธารณะยามพลบค่ำ ผู้คนในละแวกนั้นก็มักเห็นชายหนุ่มคนหนึ่ง พยุงหญิงสาวที่ร่างกายซูบผอมมาเดินเล่นแทบทุกวัน แม้ตอนนี้พวกเขาจะไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ต้องอาศัยเช่าบ้านคนอื่นอยู่ แต่เธอกลับรู้สึกโชคดีที่มีสามีคอยเคียงข้างคอยให้กำลังใจ เธอจึงรู้ว่านี่คือวาสนา วันหนึ่งแม่ของเธอถามเธอด้วยรอยยิ้มว่า ลูกจ๋ายังรู้สึกด้อยวาสนาอยู่หรือเปล่า เธอพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่าการมีเขาอยู่เคียงข้างคือวาสนาของหนูแล้ว หนูเพิ่งรู้การแต่งงานก็เหมือนกับชาม ความรักต่างหากที่เป็นข้าว ต่อให้ชามข้าวจะสวยหรือไม่สวย นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ สิ่งที่สำคัญคือชามใบนั้นมีข้าวหรือเปล่าต่างหาก ชามแม้จะสวยปานใด หากไม่มีข้าว ต่อให้ราคาแพงลิบ มันก็คือความว่างเปล่า ชีวิตครอบครัวก็เช่นกัน หากปราศจากความรัก ต่อให้มากสมบัติพัสถาน ชีวิตคู่ก็ปราศจากความสุข มีแต่ความทุกข์ไม่รู้จักจบสิ้น หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่น ทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไป อาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ